สวัสดีกับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราอยู่กับเช้าวันที่ สิบสี่ สิบสี่ มกรานะครับ มาดูกันอัปเดตตลาดกันวันนี้ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง โดยที่วันนี้นะครับ วันที่ สิบสี่ มกราดัชนี Fear and Greed Index อยู่ที่ หกสิบสาม นะ จากเมื่อวาน หกสิบเอ็ด มีความโลภกลับขึ้นมาเล็กน้อย เพราะว่าตลาดเนี่ยมันโดนทิ้งไป ทิ้งไปลูด ลูดไปเกินแนวรับสำคัญนะครับ แล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานั่นเอง มาดูทางฝั่งของนี่ก่อนเลยก็ได้ Crypto Bubble Crypto Bubble นะครับ เหรียญส่วนใหญ่ที่บวกจะเป็นเหรียญแบบพวกแถวๆธีมฝั่งโซนะครับ ฝั่ง เอ ไอ อะไรพวกนี้ จะเป็น Flashcoin อะไรพวกนี้ที่มันเขียวๆจากเมื่อวานเนาะ เอ ไอ สิบหก แซด Render อะไรพวกนี้ ทีนี้มาดูทางฝั่งของ Bitcoin ว่า Bitcoin นี่ได้ขึ้นมาจากโลต่ำสุดนี่ก็คือ เก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสาม อาจจะต่ำกว่านั้นนะถ้าบาง exchange นะครับ แต่ทางฝั่งของ Ethereum นี่หลุด สามพัน ไป ตอนนี้อยู่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ ถือว่ายังปิดตัวได้ค่อนข้างแย่อยู่เพราะว่า time time frame day นี่ปิดโอ้โห สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ Bitcoin นี่บวก บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ มาทางฝั่งของ Bitcoin นะ เอ่อ Crypto Heatmap Crypto Heatmap ตลาดภาพรวมตอนนี้ก็เขียวนะครับ เช้านี้ บวกขึ้นมาเขียว นับตั้งแต่ เจ็ดโมงเนาะ โอเค ทีนี้มาดูทางฝั่งของ Economy นะครับ วันนี้นะครับ อีก เก้า ชั่วโมง จะมีตัวเลข พี พี ไอ อยู่ประมาณ สองทุ่มครึ่ง ตัวเลข พี พี ไอ แล้วพรุ่งนี้ก็จะมี ซี พี ไอ นะครับ อ่า มันก็จะประมาณนี้ข่าวหลักๆ โหดโหดโหดวันพุธนี่ โหดมาก มาดูทางฝั่งของ Crypto Heatmap นะครับ อ่า มันอาจจะมีการเด้งขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นหกพัน มั้ง แล้วก็กิน เอส แอล เอ่อ กิน กิน long liquidity นะครับตรงนี้ แล้วก็อาจจะเป็นการ short squeeze ลงมาก็ได้ เราจะไปดูกราฟกัน อัปเดตของฝั่งของ เทคนิคอล กันนะครับ ไป ไปดูทางฝั่งของ เทคนิคอล นะครับอันนี้เป็นทอง เราจะข้ามไปดู Bitcoin ก่อน โอเค Bitcoin เด้งขึ้นมาแรงมากจากที่มันถูก drop ลงไปนะครับ ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ drop ขึ้นไป หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีหลุด เก้าหมื่น หลุดเส้น เก้าหมื่น หลุด เก้าหมื่น แล้วก็มีแรงซื้อกลับมาดีดขึ้นมาเลย เนาะ อ่า ทางฝั่งของ Ethereum ก็เหมือนกัน drop ลงไป แต่แรงซื้อระหว่างขึ้นยังไม่เท่า drop ขึ้นไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ drop ขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เด้งขึ้นมาแค่แปด ค่อนข้างแย่เลย โอเคครับ มาดูทางฝั่งของเทคนิคของ Bitcoin กันบ้าง เอ่อ มาดูทางฝั่งทางฝั่งของ Bitcoin เนาะ ก็เป็นการทำสูงกว่า high ก่อนหน้าไม่ได้ แล้วก็โดนตบลงมา ตบลงมาทำ lower low ตอนนี้ก็ไต่ขึ้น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  ทำเบรกสูงกว่า high ก่อนหน้าได้แล้ว แต่ก็จะโดน เอ่อ supply ตรงนี้เนาะ ตบลงมา โดน supply แท่งนี้ตบลงมาอืม ทีนี้ ทีนี้ก็เราตบลงมาปุ๊บ ก็ทำเป็น low ตรงนี้ก็จะมีการที่มัน rebound กลับขึ้นไป แต่ก็ไม่ไหว แล้วก็ตบลงมาทำเป็น lower low อีกทีหนึ่ง นะ แปลว่าบริเวณตรงเนี้ย ค่อนข้างที่จะมีอะไรอยู่นะ ประมาณบริเวณ เก้าหมื่นสองพัน อ่า พอเราตอนเช้านะครับ เราก็ต้องกินนมร้อนเนาะ นมร้อน ใส่น้ำผึ้งซะหน่อย โอเค ราคาเนี่ย แนวรับ แนวรับสำคัญเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสองพัน ตรงนี้ รับได้หลาย หลาย หลายรอบมากๆรับมาแล้วหลายรอบมากๆ ตอนนี้ก็ต้องรอดูว่ามันจะเบรกขึ้นไปไหม ถ้าเบรกขึ้นไปเนี่ย ถ้ามันเบรกขึ้นไปเนี่ย ชุดนี้นะ เบรกขึ้นไปได้ มันก็จะเป็นการย่อตรงนี้นะ แล้วอาจจะขึ้นไปแสนเลยก็ได้ บริเวณ เอ่อ รับเลือกตั้งพอดี อืม รับเลือกตั้ง เอ่อ ประธานาธิบดีสาบานตนอยู่ตรงนี้ ก็สามารถที่จะเป็นการที่มันเบรกขึ้นไป sideway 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 แล้วก็ใกล้วันประทำเนาะ แล้วก็เบรกขึ้นไป all time high เลยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ถ้ามันมีแรงซื้อขนาดนี้ ซึ่ง อืม จุดหนึ่งจุดสองจุดสาม โอเค ซึ่ง all time high เนี่ยอยู่ที่บริเวณประมาณหนึ่งแสนแปดหมื่น หนึ่งแสนแปดพันเนาะ โอเค ต้องรอดู sentiment ตลาดนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ซึ่งมันทำเป็น low แล้ว อาจจะอาจจะขึ้นไปก็ได้ขึ้นไปทำ low นี่สวยมากท่านี้ เราเรามารอดูนะครับ ว่าจะเป็นประมาณนี้หรือเปล่า ของฝั่ง Bitcoin มาดูทางฝั่งของ Ethereum กันบ้าง Ethereum นี่ค่อนข้างแย่เลย ปิดการวิเคราะห์ตรงนี้ไปก่อน Ethereum นี่ค่อนข้างแย่เลย ผมช้อนมาใหม่บริเวณตรงนี้เนาะ อืม แล้วมันก็ลงไป อาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ อืม โอเค sentiment ตลาดตรงนี้จะมีแนวรับอยู่ ประมาณบริเวณ สามพัน ถือว่าดี แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเราลงกราฟลงกราฟลงมานะครับ กราฟลงมาอีก สามพัน เนี่ย เราสามารถเข้า ฝั่งรองไปได้นะครับ เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะให้มันชน เพื่อที่ให้มันชนวันสาบานตนเนาะ อืม ก็มาดูกัน มันทำเป็น low เออขึ้นเป็น high ทะลุ break เป็น high แล้วก็ CHoCH ลงมาทำเป็น low เด้งนิดหน่อยทำเป็น low โหดมากชุดนี้ อืม ก็จะเป็นการขึ้นชุดนี้ขึ้นไปย่อขึ้น ไม่น่าได้ ยีไม่ได้ดีขนาดนั้น น่าจะเป็น นี่มากกว่า ออซิโมโด อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ เอ่อ Ethereum อาจจะเด้งขึ้นไปเนาะ แล้วก็ แล้วก็ติดติดบริเวณต้านตรงนี้เห็นไหมมันจะมี liquidity ตรงนี้ แล้วก็ลงเด้งกลับไปลงช่องรับตรงนี้ นั่นเอง ประมาณนี้ อืม บี เอ็น บี อืม so โจนี่กำลัง โอเค ดูดี เท่านี้ก่อนแล้วกันครับวันนี้ สวัสดีครับ